คุณกำลังรับชม The Room รายการที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านใจผู้คนโดยจิตวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Room รายการที่นำพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้จิตวิทยา ในการทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ ในการอยู่ร่วมกับสังคมหมู่มาก เพื่อที่จะนำการทักษะเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกท่าน ถ้าคุณคิดว่าจิตวิทยาเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ที่ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิต เกี่ยวกับกระบวนการทางความคิดทางจิต กระบวนการทางความคิดและพฤติกรรม อันก่อให้เกิดสารเคมีในสมองของมนุษย์ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ทางเราอยากให้คุณได้ลอง มองมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าในการเรียนรู้จิตวิทยาไว้บ้างนั้น สามารถช่วยคุณเข้าใจพฤติกรรม ปฏิกิริยา หรือการแสดงออกอารมณ์ของคน ต่อเหตุการณ์นั้นๆ ได้อย่างเข้าใจและลึกซึ้งเกี่ยวกับการความคิดของแต่ละบุคคล และเป็นการเข้าใจเพื่อนร่วมมนุษย์ของเรา และเรามีวิธีการสังเกตผู้คนหรือเพื่อนร่วมมนุษย์ของเรา ได้ดังนี้ เรามาเริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่ง คนที่เขาหัวเราะอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่คิดว่ามันจะตลก หรือมีปฏิกิริยาทำให้เราเกิดเสียงหัวเราะออกมาได้ ลึกๆแล้ว คนคนนั้น เขากำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดดเดี่ยว สาเหตุเกิดจากการอยู่เพียงคนเดียวลำพัง การใช้ชีวิตคนเดียว การอยู่อย่างโดดเดี่ยว และไร้ผู้คน ซึ่งการเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นั้นทำให้เขาต้องมีความ สนุกสนานอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ลึกๆแล้ว เขากำลังรู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังอยู่ในความวิตกกังวล การโดดเดี่ยว การใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ต่อมาด้วยข้อที่สอง คนที่ใช้เวลากับการนอนมากจนเกินไป ข้อสังเกตว่าพวกคนเหล่านี้เขากำลังอยู่ในความวิตกกังวล หรือเขากำลังมีความเศร้าอยู่หรือไม่ แม้กระทั่งเขาอาจจะคิดว่าการใช้เวลากับการนอนมากจนเกินไป เป็นการใช้ชีวิตฆ่าเวลา โดยกระทั่งที่เขาไม่ต้องลุกขึ้นมาเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต่อมาด้วยข้อที่สาม คนที่พูดน้อย แต่พอมีโอกาสเขาจะพูดเร็วๆ หรือแม้กระทั่งการพูดโดยการจับใจความไม่ได้ การฟังไม่รู้เรื่อง หรือทำให้คนฟังนั้นทำการจับใจความและเรียกว่าฟังไม่ทัน เพื่อให้พูดการพูดเหล่านี้ หรือการพูดในเหตุการณ์นั้นๆ ให้จบไปเร็วๆ ซึ่งเป็นข้อสังเกตว่า คนคนนั้นเขากำลังมีความลึกลับ หรือมีความลับที่เก็บอยู่ เพื่อไม่ให้การความลับนั้นถูกเปิดเผยมาด้วยการพูดเร็วๆนี้ให้กลบเกลื่อนไปได้ ต่อมาด้วยข้อที่สี่ คนที่ชอบพูดด้วยตัวเองว่า เขาเป็นคนที่ใจแข็ง และไม่ค่อยร้องไห้ แต่ที่จริงแล้ว เขาอาจเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด แต่เป็นการพูดเพื่อที่จะทำให้ตัวเองดูแข็งแกร่งต่อสังคมหมู่มาก หรือผู้คนที่กำลังพบเจอเขาในขณะนั้น แต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะมีความที่มีความวิตกกังวล มีความเศร้าอยู่ในตัว ต่อมาด้วยข้อที่ห้า คนที่กินอะไรได้น้อยลง หรือแม้กระทั่งว่าเขากินมากจนเกินไป พวกเขาอาจจะเกิดความวิตกกังวล อยู่ในความเครียด สภาวะแห่งความจิตใจที่หม่นหมอง ทำให้เขาไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าการทำอะไรมากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนั้น เป็นความที่การพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ ต่อมาที่ข้อที่หก คนที่อ่อนไหวในทุกๆเรื่อง หรือการเสียน้ำตาให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขาอาจจะไร้เดียงสาหรือมีหัวใจที่เบาบางมากจนเกินไป แม้กระทั่งการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันนั้น ต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย พวกเขาเหล่านี้แม้กระทั่งการเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บมาคิด เก็บมาวิตกกังวลกับตัวเอง ทำให้ตัวเองมีการที่หัวใจที่เบาบาง ความคิดที่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะพอจะรับมือกับเรื่องพวกเหล่านี้ได้ ต่อมาจะเป็นข้อที่เจ็ด คนที่เกรี้ยวกราดในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการความรัก ความใส่ใจจากผู้คนรอบข้าง ซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาได้ทำการแสดงปฏิกิริยาเหล่านี้ออกมา ในวิธีการสังเกตในข้อต่อไปเป็นข้อที่แปด ภาษากายของคนที่กำลังโกหกคุณอยู่ จะไม่กล้าสบตาคุณ แต่จะเลือกการหลีกเลี่ยงด้วยการมองขึ้นข้างบนหรือมองลงด้านล่าง เบี่ยงเบนการสบตาทิศทางอื่น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดว่า เขากำลังมีการโกหกคุณในเรื่องนั้นๆอยู่ ต่อไปจะเป็นข้อที่เก้า เชื่อหรือไม่ว่าคนที่ทำแต่สิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณ และทำให้คุณเข้มแข็งในทุกๆเรื่อง ทุกๆสถานการณ์ คนเหล่านั้นคือจุดอ่อนของคุณ แม้กระทั่งว่าเขาจะทำให้คุณเชื่อใจในตัวของเขาว่าคุณสามารถไว้ใจเขาได้ แต่พอเวลาผ่านไป เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเป็นจุดอ่อนของเขาได้มากที่สุด เขาจะเป็นคนที่รู้ความลับของคุณ และเขาจะเป็นคนที่รู้การเคลื่อนไหวของคุณมากกว่าคนอื่น ต่อมาจะเป็นข้อที่สิบ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น หลังจากที่คุณได้เผชิญหน้ากับความวิตกกังวลหรือมีความกลัวในเหตุการณ์นั้น ในใจของคุณเอง เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่คุณจะเอาชนะจิตใจของคุณ ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในการที่จะพบเจอในเหตุการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากที่สุดในชีวิตที่คุณได้พบเจอมา หรือเป็นเหตุการณ์ที่คุณต้องก้าวข้ามผ่าน ในสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญหน้าในชีวิตประจำวันมากที่สุด และในข้อต่อมาจะเป็นข้อที่สิบเอ็ด กฎของแรงดึงดูดที่ทำให้คนได้รู้ว่าคนที่มีทัศนคติเดียวกัน หรือมีความคิดที่คล้ายกัน มีพฤติกรรมที่กระทำที่คล้ายคลึงกัน มักจะดึงดูดมาร่วมงานกัน ในชีวิตประจำวันเรานั้นจะพบเจอผู้คนได้เหล่านี้ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความชอบที่เหมือนกัน คนที่ชอบรถ คนที่ชอบสะสมสิ่งของ หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบความคลาสสิก ผู้คนเหล่านี้เขาจะพบเจอคนที่มีความคิดที่ตรงกัน และจะสามารถ สร้างผลงาน สร้างความน่าเชื่อถือหรือสร้างสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ จากพวกเขาที่รวมตัวกัน และในข้อต่อมา ข้อที่สิบสอง คุณเชื่อหรือไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความสุข และความกดดันที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนนั้น มักจะมาเจออาการที่ความคิดมากจนเกินไป ทั้งๆที่ปัญหายังไม่เกิด เป็นการคิดวกวนแต่สิ่งเดิมๆ ทำให้เราเกิดความวิตกกังวล และมีความกลัวในเหตุการณ์ที่ก่อนที่จะเกิด ในเหตุการณ์นั้น แม้เหตุการณ์นั้นยังจะไม่เกิดขึ้น แต่เราจะมีความคิดที่คิดวกวน วนไปวนมา เป็นการสื่อถึงว่าเรานั้น มีความวิตกกังวลกับเหตุการณ์นั้นๆ ก่อนที่จะเกิด อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้าย หรือเหตุการณ์ที่น่าจับตามอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่เราจะเผชิญหน้ากับปัญหา และเป็นการจัดความรู้สึกของเราให้มีความสามารถที่จะต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้นได้ โดยการใช้ทักษะเหล่านี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เทคนิคเหล่านี้ทางด้านการใช้จิตวิทยาในการทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ ในสิ่งรอบข้าง สถานการณ์นั้นๆที่เราจะได้พบเจอ ไม่ใช่การตัดสินคนเฉพาะหน้าแต่อย่างใด เป็นเพียงข้อสังเกต การดูพฤติกรรม โดยใช้จิตวิทยาในการทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ของเรา ทำให้ทักษะเหล่านี้ในการประกอบการใช้ชีวิตของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Room แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ